ใช้เชือกวิ่งนะ วิ่งข้ามไปยังวัตถุสิ่งของที่เราจะผูกเชือกรัด หลังจากนั้นวิ่งมาข้างล่างนะครับ เราวิ่งข้ามขึ้นบนข้ามเชือกหลักนะครับ ไปสองรอบนะครับ เขาเรียกว่าสองรอบ Double Constrictor นั่นเอง เมื่อได้สองรอบแล้วเราใช้เชือกวิ่งเนี่ยสอดไปยังเชือกวิ่งที่รัดไปสองรอบนะที่วิ่งไปสองรอบนั่นเอง เป็นแบบนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะล็อกปลายเชือก ด้วยวิ่งไปข้างล่าง เชือกเส้นหลัก ในวัตถุสิ่งของก็คือตรงนี้ จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็ดึงจัดเข้าที่เลย ดึงให้แน่นเห็นไหมครับ เมื่อเราดึงแน่นแล้วเนี่ย เชือกมันจะไม่คลาย มันจะรัดแน่นก็เรียกว่าเงื่อนนี้เรียกว่า Double Constrictor เป็นการใช้เชือกวิ่ง วิ่งพันกับวัตถุสิ่งของนั่นเอง เห็นไหมครับ เชือกต่างสี ดูแล้วสวยงาม Double Constrictor ขอบคุณที่รับชม